อาหารจีน กุ้งแช่
ปลาหมึกสดๆเลยค่ะ ลองไหมคะ
รอคนแกะ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ช่อง PumaZest Trip นะครับ วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่จังหวัดนครปฐมนะครับ อำเภอกำแพงแสนนะครับ จะพาไปไหว้พระนะครับที่วัดหนองพงนกนะครับ แล้วก็ จะไปพาไปหากาแฟเย็นๆกินในสวนนะครับผม
ไปแบบคนเยอะไหมเนี่ย
โอ้โหคนเพียบ
ชาพระองค์ใหญ่มากเลยระวัง
ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดหนองพงนกนะครับ อำเภอกำแพงแสนนะครับผมจังหวัดนครปฐมนะครับ เราจะมาไหว้สมเด็จองค์ปฐมกันนะครับผม
ทางมาสู่วัดหนองพงนกแห่งนี้นะคุณโยม
บริเวณด้านนอกพระอุโบสถ จะมีพระพุทธรูปทรงเครื่องจักรพรรดิองค์สีขาวขนาดใหญ่ประดิษฐานอยู่โดยรอบ และมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่สีทองนั่งอยู่ตรงกลาง
แผ่นทองในมือของท่านนั้นเชิญขึ้นนั่งบนอุโบสถได้เลยคุณโยมปิดทองวิหารจำลององค์ละหนึ่งแผ่นได้เลยนะคุณโยมนะท่านปิดทองครบทั้ง5แผ่นหรือว่าท่านไม่ถวายแผ่นทองคำทั้ง5แผ่นปิดทองพระทั้ง5พระองค์นะคุณโยมถือว่าเป็นบุญที่เร่งเร้าความขัดสนความขัดข้องใดๆก็จะไม่บังเกิดมีชีวิตจะมีแต่ความคล่องตัวมีความสุขความเจริญนับตั้งแต่บัดนี้ จนตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานเลยนะคุณโยมนะขอโมทนาบุญกับสายบุญทุกสายบุญด้วย 150นะคุณโยมรวมสมทบทุนสร้างถาวรวัตถุณวัดหนองพงนกแห่งนี้ ร่วมทำบุญบูชาได้ด้านไปเดินไปด้านที่ตู้วัตถุมงคลได้เลยคุณโยม
ภายในพระอุโบสถงดงามด้วยไม้แกะสลักที่มีความปราณีต โดยมีพระสมเด็จองค์ปฐมปางมหาจักรพรรดิเป็นพระประธานประจำอุโบสถ ด้านหน้าพระอุโบสถมีหลวงพ่อมงคลนิมิตรเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยทำจากศิลาแกะสลักทั้งองค์ ภายหลังได้มีการบูรณะใหม่แล้ว มีข้อสันนิษฐานว่าองค์พระพุทธรูปหลวงพ่อมงคลนิมิตรได้สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย มีอายุเก่าแก่ประมาณกว่า 400 ปี โดยถูกค้นพบขึ้นที่วัดร้างแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จึงได้อัญเชิญมาประดิษฐานณวัดหนองพงนกแห่งนี้
จักรพรรดิ พระประธานอุโบสถจำลองเพื่อความเจริญยศศักดิ์มีเดชมีอำนาจนะคุณโยมส่วนแผ่นที่สองปิดทองหลวงพ่อมาสนใจคุณโยมร่วมรับประทานกันได้ หลวงปู่วัดไร่ตะทองร่วมสุขใจมหาเสน่ห์ให้เป็นที่ระลึกที่ทำบุญคุณโยมและใครสนใจทำบุญเพื่อช่วยมีความเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขเปิดชื่อเปิดถาวรสมเด็จองค์ปฐมปางเปิดโลกขอให้ท่านเปิดโชคเปิดลาภเปิดแสงสว่างให้กับชีวิตท่านปิดทองเสร็จแล้วท่านขอทองเสร็จแล้วเชิญขึ้นด้านบนอุโบสถ
สดชื่นเลยนะ
ปิดทองพระมหาจำลองเชิญขึ้นด้านบนอุโบสถได้คุณโยม ปิดทองพระ
วันนี้ก็ค่อนข้างร้อนเลยนะครับแดดเปรี้ยงเลยครับไม่มี ทีท่าว่าฝนจะตกเลยนะครับ
เมื่อท่านขอโอกาสสักการะขอพรพระพุทธรูปหลวงพ่อรถเสร็จแล้วนำแผ่นทองที่
ก็เดี๋ยวเราไปหาร้านคาเฟ่เย็นๆนั่งทานกันนะครับ ตอนนี้เราก็ออกจากวัดแล้วนะครับกำลังจะเดินทางไป คาเฟ่นะครับเป็นคาเฟ่ในสวนนะครับผมพี่ชัยเขาแนะนำมาครับ ไปที่ไหนนะครับพี่ชัย
ชื่อ ชลธารครับ เป็นร้านอาหาร
มีอะไรมั่งอะครับ
ร้านอาหารอยู่ในสวนร่มรื่นครับ อากาศดี
มีเบียร์ขายไหม
เขาเคยมีแต่ตอนนี้เขาไม่ขายครับ
อ๋อ
เขากินแต่ได้กับกาแฟ
กาแฟกับนมนะ
นมอะไรนั่นเองแล้วอาหารอร่อยใช้ได้
ไปบ่อยแล้วครับ
ไม่เคยครับดูจาก YouTube มาครับ
อ๋อจำเข้ามา
ครับผม
นึกว่าแอบมาเที่ยวคนเดียวหรือเปล่า
โอ้ยร้อน
อันนี้จะเป็นประตูทางเข้าวัดนะครับ
ยังไม่เสร็จเลย
ก็ยังไม่เสร็จนะครับใครว่างก็มาแวะมาทำบุญได้นะครับ น่าจะยังอีกนานเลยนะครับผม
รู้สึกว่าน่าจะเป็นสาขาของวัดท่าซุงแน่เลย
ใช่ครับมีรูปหลวงพ่อฤาษีลิงดำอยู่
ใช่
ถ้าซุงที่เราไปกันนะ
แล้วทำอลังการด้วย
ว่าวันนี้ชอบไหม ว่าผ่านไหมครับ โอเคเหรอได้กินไอติมมาดิ
แล้วคาเฟ่ห่างจากวัดประมาณกี่โลพี่ชัย
ประมาณ
20 โลได้ไหม
ไม่ถึง
น่าจะมา10 กว่าโลนะ
เลยกำแพงแสนไป
ให้เด็กมาเที่ยวนะคะวานหันดูน้ำปุ่มลูกมาครับของนี้หน่อย
มาเที่ยววัดหน้ามุ้ยแล้วเกิน
ลูกบ้านนี้กลัววัด
อะไรเนี่ยมัน TikTok อะไรเนี่ย
ร่มมาข้อดีร่มญี่ปุ่นมันจะดีพี่ชอบซื้อนี่ซื้อที่ดองกี้แถวญี่ปุ่น พี่เคยฝากน้องซื้อที่ญี่ปุ่น600 กว่าบาท อันนี้400
ดูต่อ
แล้วขยับต้องทำยังไงนะลูกแต่นั้นเป็น3พับมันจะใหญ่กว่านี้ก้านใหญ่
ตกเลย
บอกที่ตอนนี้เราถึงแล้วคาเฟ่แล้วครับ
ถึงแล้ว
ถึงคาเฟ่แล้วครับบอกสิ
ก็ถึงแล้วไงแค่นี้ได้ไง
เราถึงคาเฟ่ป่าแล้วครับคาเฟ่สวนครับ ลาวาชอบไหมครับ
ไม่
อากาศดีดีนะลูก
มันร้อนไม่มีแอร์
ว่ายกลับไม่ได้
มีสิ ต้นไม้เยอะแยะเลย
แอร์ธรรมชาติลูก
อันนี้ต้องเล่นแบบนี้
อยู่ในรถไม่เอา
นี่เราก็ถึงแล้วนะคะที่สวนอาหารชลทานค่ะ
สวนอาหารและคาเฟ่
คาเฟ่ที่ไหน
ร่มรื่นมากครับข้างในมีน้ำตกด้วย
มีส้มตำป่ะ
มีอาหาร
คาเฟ่ชลทาน ทานเหรอเขาว่าชลทาน
ทานน้ำไง ก็จะมีแบ่งเป็นโซน อาหารด้วยนะ แบ่งเป็นโซนเป็นโซนนั่ง มีโซนคาเฟ่ครับมีโซนอาหาร ร่มรื่นมาก
ใช่ เย็นสมใจไหม ฮะเย็นได้ไหม พ่อเลือกให้ไม่ผิดหวังเลยอะ
นี่ค่ะ อาหารน่าทานทั้งนั้นเลย นี่แต่ว่าพี่ว่าเมนูต้องปรับปรุงหน่อยนะเก่าเหลือเกิน ครัวชลธารนะคะน้อง
เบียร์สักแก้วไหม
ดี
ก็อยากแต่เขาไม่ขาย
<laughs> เขาไม่ขาย
เปียน้องมีน้ำพริกกะปิป่ะ
จะเป็นไม่ใช่มันจะเป็นอย่างนี้มันเป็นเซตข้าวเลยไก่น้ำปลานี่แหละน้องพี่ได้เดี๋ยวพี่แกะให้กันกับข้าว
น้อง
อ๋อมีอยู่นี่ไม่เห็น
อะไร
เธอแนะนำเมนูแรกหน่อยดิ
โชว์กุ้งหน่อยโชว์กุ้ง
อาหารจีน ตุ้งแช่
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 ชื่อสิงโตว่ะ
อาหารจีนครับเขาเรียกว่า ตุ้งแช่ อร่อย
ยังไม่ชิมหรอก
ยังไม่ได้ใส่ปากเลยอ่ะ
เหมือนเคยกินมาก่อน
เหมือนเคยมากินแล้วอ่ะ
เรียก เรียกใครคะ ตอบด้วยค่ะ
กินนี่ฮะ สลัดแหน่
อะไรบอกพี่น้ำสารแหน่
ฮะ
อืม อร่อย
ชวนเล่เหรอ
อันนี้ไข่ตุ๋นทรงเครื่องนะคะ
ตั้งพี่น้ำ
ไม่เห็นไม่เห็น
เอายังเอายังเอายัง
เอาเลยพี่
เดี๋ยวก่อนสิลูกอันนี้ไข่ตุ๋นทรงเครื่องนะคะ ปลาหมึกสดๆเลยค่ะลองไหมคะ อ่ะลองมาลูก เป็นไง เยี่ยมไหมยกนิ้วด้วยลูกเยี่ยมไหมเยี่ยมสิ พี่เชิม แม่ชิมสิ
ไม่มองกล้อง
ขออนุญาตชิมก่อนนะคะ
เขินน่ะเขิน
เออ
เอา
อร่อยมากชิมเลยเจดอร่อยจริง อร่อยมากค่ะชิมเลยค่ะรสชาติเหมือนพี่ทำเลยเจด พี่ไม่คุยนะเพื่อนอร่อยเลยนะ
เด้งดีจังเลย
มันสวยนะ
เห็นในเพจเขาดูกินดูน่ากิน
นี่เดี๋ยววันหลังต้อง
อันดับแรกเอาปลาทูก่อน
มีตัวเดียวไหมเรียกปลาทูอะ
ใช่
ฮะมีตัวเดียวไหมเขาเรียกปลาทูอะ
ตัวเดียว เอาเลย
ทูมาจากว่าสองไหมอะ
ปลาทูสองอ่ะ นี่ฮะ เออ
มันได้กลิ่นปลาทูมันมาเนี่ย
นี่ นี่อร่อยนี่ตัวอร่อยสุด เออ
ไม่เหมือนทุกอย่างเลยลูก
รสชาติเหมือนที่บ้านมั้ย
อร่อย อร่อยกว่าที่บ้าน
ไม่มีปลาทูเหรอ
รอคนแกะ
ไม่มีคนเปิดอะ
รอคนแกะ
เราจับคุย จับได้ป่ะ
รอคนแกะปลาทู
รอคนเปิด
อย่าจับ เอาเขาหั่นขึ้นมาให้แล้วเหรอ
ไม่กะหล่ำปีผัดน้ำปลานะคะดำสีทำไมมันดำจังเลยก็ไม่รู้
ก็เขาทอดในกระทะไงต้องเป็นกลิ่นไม่ไหม้หน่อยใช่ไหมตามสูตรเขาอ่ะ
แต่มันไม่ไหม้นะ มันมีแต่สีซีอิ๊วนะคะ
ซีอิ๊ว
เฮ้ยอย่าโดดเลย
โอ๊ย ไปเรียกเขามาที่เอาไปออกไปเลยนะคะ เธอไม่อยู่กับมันมันจะกระโดดมาใส่ตักนะฉันจะหงุดหงิดมากเลยนะ มันจ้องอยู่เลยเนี่ย
จะได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
หน้าตาไม่น่ากินแต่อร่อยใช่ไหม
กลิ่นซีอิ๊วแรงไปหน่อย
ยาวไว้
แล้วสรุปอร่อยไหม
ไม่มีกุ้ง ของกินไปแล้วยังไม่กินไม่กินเลย เดี๋ยวเพิ่งไปถ่ายครอบครัวอันดิ
ไม่เอาแล้ว
ครอบครัวตัวกอก่อนเร็ว
อันนี้ก็บรรยากาศภายในสวนนะครับ ค่อนข้างจะร่มรื่นเลยนะครับ มันจะเป็นลำธารนะครับ มีสะพานข้าม แล้วก็มีละอองน้ำนะครับ ก็ชุ่มฉ่ำร่มเย็นดีนะครับ
โอ้ดูปลาคาร์ฟเหรอคะ มีปลาคาร์ฟ ฝันว่าโดนปลาคาร์ฟของเดินไปเดินมาหน้าเขียว
อิ่ม
เป็นไงบ้างครับ
โอ้อากาศดีมากเลยค่ะ
อร่อย อิ่มมาก
อิ่มแล้วก็ง่วงแล้ว
สรุปอิ่มกับอร่อยใช่ไหม
ๆอิ่มอร่อย
ไม่มีแอลกอฮอล์กินก็อย่างนี้แหละจะง่วง
มีแอลกอฮอล์ก็หลับอยู่ดี
แอร์เลยเนี่ยใช้แบบ
ตาสว่างเลย
ร้อน
เย็นสบายออก
เดี๋ยววันหลังให้น้าปุ่มพาไปเที่ยวทะเลนะ
อร่อยป่ะหนู
เขาอยากปากไปงั้นแหละพอเขา
รถนะรถ
ก่อนค่ะรถนะลูก